ไปถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนนะครับของบ่ายวันจันทร์ที่ ยี่สิบ เมษายนในวันนี้ครับ
ครับ
ก็ยังคงเริ่มต้นนะครับจากพายุฤดูร้อนก่อนเพราะว่าโควิดนี้เราก็พูดมาหลายรอบแล้วนะครับขอออกจากโควิดไปที่ทางด้านพายุฤดูร้อนช่วงนี้นะครับเข้ามาถี่เหลือเกินครับแล้วก็รุนแรงขึ้นนะครับ
ครับ อืมฮึ
นะฮะรุนแรงขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ครับ
<coughs> เราจะตรวจสอบเฉพาะในอีสานบ้านเฮาครับ
ครับ
ไปที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งคุณชลทิศเองก็อยู่ที่ศรีสะเกษเจอพายุอย่างนี้บ้างไหมนะครับนะฮะ
ครับก็ได้ยินข่าวอยู่นะครับ
ได้ยินข่าวนะฮะ
ไปฟังรายละเอียดข่าวนี้กันนะครับ จากทางไทยรัฐออนไลน์นะครับ ออกจากวงของโควิดสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก นะครับ อีสานพายุถล่มหอบหลังคาปลิว พังเสียหายหนักนะครับ เหนือเผชิญแล้งนะครับ ขณะอีสาน ขณะที่อีสานนะครับ เจอพายุภาคเหนือก็มี ความแห้งแล้งเข้ามานะครับ พายุถล่มอีสานหนักนะครับ ที่จังหวัดศรีสะเกษโดนกระหน่ำ สิบเอ็ด อำเภอนะครับ บ้านเรือนเสียหาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หลังคาเรือนนะครับ ส่วนกาฬสินธุ์นี้นะครับ เจอทั้งลมทั้งฝน ต้นไม้ล้มขวางถนนนะครับ น้ำระบายไม่ทัน เอ่อท่วมล้นเส้นทางนะครับ เช่นเดียวกับทาง นครพนมนะครับ นครพนมนี้นะครับ ลมหอบหลังคา ย้าย หลังคาบ้านยายพิการนะครับ ปลิวหายไปทั้งหลังทีเดียวนะครับ ต้องหนีมาหลบอยู่ใต้ทุน ใต้ถุนบ้าน รอดตายวุดหวิดนะครับ ส่วนที่ภาคเหนือนะครับ พิษณุโลก ชาวบ้านนะครับ ผวา ผวาดินแยกนะครับ ดินแยกกลางบ้าน ทางเจ้าหน้าที่ระบุเป็นแค่ชั้นดินนะครับ ช่วงฤดูแล้งไม่ใช่รอยแยกเปลือกโลกนะครับ ทางด้านเกษตรผู้ปลูกพริกซุปเปอร์ฮอตจังหวัดพะเยานะครับ ระทมเจอภัยแล้งพริกเหี่ยวเฉานะครับ ต้องเร่งเก็บลดเสี่ยงต้นทุนนะครับ พายุถล่มหลายจังหวัดทีเดียวนะครับ โดยเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมานี้นะครับ มีรายงานว่านะครับ ช่วงค่ำวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ เกิดเหตุพายุฤดูร้อนนะครับ ฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงนะครับ ใน สี่ อำเภอของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ประกอบด้วยยางตลาด หนองกรุงศรี ห้วยเม็ก และเขาวงนะครับ ซึ่งหลังเกิดเหตุนะครับนายธนทรศรีนาคนะครับ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ได้สั่งให้เจ้าทางเจ้าหน้าที่สำรวจความเสียหายนะครับ โดยเฉพาะอำเภอห้วยเม็ก พบบ้านเรือนเสียหายหลายหลังนะครับ และก็อำเภอเขาวง น้ำระบายไม่ทันนะครับ เกิดเอ่อท่วมนะครับ เอ่อท่วมขังถนน และก็ตลาดและชุมชนต่างๆนะครับ รถสัญจรไปมาลำบากนะครับ ขณะที่นางดวงตาพายุพลนะครับ ผู้อำนวยการแขวงการทางกาฬสินธุ์นะครับ ได้สั่งเจ้าหน้าที่ไปตัดกิ่งไม้ตัดต้นไม้ที่ล้มขวางถนนหลายสายนะครับ เพื่อเปิดทางให้รถสัญจรไปได้ตามปกตินะครับ ส่วนที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นายวัฒนาพุทธิ พุทธิชาตินะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ได้รับรายงานว่าจากนายประสงค์นวลสายนะครับ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ที่มีพื้นที่เสียหายทั้งหมด สิบเอ็ด อำเภอ เจ็ดสิบเจ็ด ตำบล สี่สิบเก้า หมู่บ้านนะครับ และก็บ้านเรือนเสียหายไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หลังคาเรือนนะครับและมีวัวถูกฟ้าผ่าตายด้วยโอ้โหนะครับเสียชีวิตไปหนึ่งตัวนะวัวเนี่ยนะครับในพื้นที่หมู่ที่ห้าตำบลทุ่งชัยนะครับหมู่สามตำบลกำแพงอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างสำรวจบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบนะครับส่วนใหญ่ก็ถูกลมพัดหลังคาและฝาผนังพังเสียหายนะครับเพื่อ ก็ไปสำรวจเพื่อที่จะช่วยเหลือซ่อมแซมนะครับตามหลักเกณฑ์ของทางราชการขณะที่ทางเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษนะครับได้เตรียมนำถุงยังชีพนะครับนำไปมอบให้กับผู้ประสบภัยด้วยนะครับ
ครับ
ไปที่จังหวัดชัยภูมินะครับนายสำเนียงหานกุดตุ้มนะครับกำนันตำบลกุดตุ้มอำเภอเมืองชัยภูมินะครับร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบต.กุดตุ้มนะครับเข้าช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่หมู่สี่หมู่สิบสาม บ้านกุดตุ้มหมู่สามบ้านหนองคูพัฒนาและก็หมู่สิบเอ็ด บ้านหนองไผ่น้อยตำบลกุดตุ้มนะครับที่ได้รับความ เสียหายนะครับได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนนะครับพัดถล่มบ้านเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับโดยนายสำเนียงนะครับได้บอกกับทีมข่าวนะครับว่าเมื่อคืนนะครับมีพายุรุนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับ
อืม
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองบ้านเรือนราษฎรเสียหายมากที่สุดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสองหลังคานะครับระหว่างรอสอบระหว่างรอนะครับรอทางราชการมาสำรวจก็ได้ระดมกำลังเพื่อนบ้านและจิตอาสา ชาวบ้านไปโรงพยาบาลก่อนนะครับเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นนะครับ
ครับทีนี้เราก็ย้อนกลับมาที่จากทางด้านชัยภูมินะครับ มาที่จังหวัดนครพนมไปที่อำเภอโพนสวรรค์ทางด้านนายนพดลสิริ
นครพนม
ซึ่งก็เป็นท่านนายอำเภอนะครับ ลงที่ลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายของพายุพัดกระหน่ำในพื้นที่บ้านโพนเพกนะฮะแหมชื่อบ้านโพนเพกนี่คล้ายๆกับที่สปปลาวนะ
ครับ
สปปลาวนี่จะชื่ออำเภอนี้ค่อนข้างจะบ้านแบบนี้มีเยอะเลยนะฮะชื่อคล้ายๆกัน
อืม
หมู่หนึ่งตำบลนาหัวบ่อนครับอำเภอโพนสวรรค์ก็พบว่ามีบ้านนี่เสียหายไปเกือบสามสิบหลังครับที่เสียหายหนักนะฮะหลังแอหลังแอนนี่ห้าหลังครับ ก็มีบ้านของนางบัวอุ่นเทียมโสมอายุหกสิบเก้าปีและก็เป็นผู้ป่วยพิบาพิการด้วยนะครับเป็นโรคหอบหืดและก็ความดันด้วยอยู่ที่บ้านเลขที่
อืม
สามทับหนึ่ง บ้านโพนเพกตำบลนาหัวบ่อเสียหายหนักที่สุดครับลำพังตัวเองก็ป่วยเป็นผู้พิการด้วยครับยังมาเจอพายุซัดกระหน่ำอีกโรคซ้ำกรรมซัดจริงๆเลยนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็เสียหายทั้งหนักที่สุดถูกลมพัดพังเกือบทั้งหลังครับเจ้าของบ้านต้องหนีนะครับ <coughs> ลงมาหลบ <coughs> หลบมาหลบอยู่ที่ใต้ถุนรอดตายอย่างเฉียดฉิวครับเส้นยาแดงผ่าแปดว่างั้นครับ
อืม
จากนครพนมไปที่ยโสธรครับที่อำเภอมหาชนะชัยครับบ้านฟ้าหยาดนี่ครับ
ครับ
ก็เจอพายุพัดถล่มเสียหายฮะสามตำบลครับมีตำบล แม่ชื่อตำบลต้องตั้งใจอ่านอย่างเต็มที่เลยนะครับตำบล ผือฮีนะครับผมแม่
อย่าพลาดนะอย่าพลาดนะ
ผมเลยไม่กล้าให้คุณชลทิศอ่านกลัวคุณชลทิศพลาดนะครับตำบลผือฮีนะครับ รวมห้าหมู่บ้านเสียหายไปห้าสิบสองหลัง แล้วก็มีตำบลสงยางนี่ห้าหมู่บ้านรวมสามสิบเจ็ดหลังครับแล้วก็ตำบลคูเมืองอีกหนึ่งหมู่บ้านเสียหายไปหนึ่งหลังรวมบ้านพังเสียหายทั้งหมดนับแล้วนะครับบุ้ยครับเก้าสิบเอ็ดหลังคาเรือนครับ
เท่าไรครับ โอ้โฮ
ยังไม่พอนะครับไปที่อุดรธานีครับพายุพัดถล่มอีกเหมือนกันที่อำเภอน้ำโสมบ้านเสียหายไปเจ็ดสิบแปดหลังครับนี่เอาเฉพาะที่เป็นอีสานบ้านเฮานะฮะ
ครับ อืม
ยังไม่นับภาคเหนืออีกครับผม
ครับ
นะเสียหายหนักเลยนะครับในช่วงนี้ครับ
ก็คือเป็นห่วงของพายุฤดูร้อนนะครับพี่น้องประชาชนก็ระมัดระวังนะครับในเรื่องของฟ้าผ่านี่ก็อันตรายทีเดียวนะครับ
ฮะ แล้วก็ย้ำนิดหนึ่งว่าถ้าเผื่อพายุมานะครับถ้าเผื่อพายุมานี้ประตูหน้าต่างท่านต้องปิดเอาไว้นะครับผมเพราะว่าถ้าเผื่อไม่ปิดประตูหน้าต่างนี้โอกาสที่จะพัดพังทลายนี่มีสูงมากเพราะว่าเขาจะม้วนตัวอยู่ในบ้านเราครับแล้วก็หอบเอาฝาเพชรแอมนะครับหลังคาเตลิดเปิดเปิงไปครับผม
อืม ครับ
แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่มีรถมีราก็อยากจะฝากเตือนเลยครับแนะนำไปที่นี่ฮะไปที่อุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธเขาเองก็มีความพร้อมมากทีเดียวในการซ่อมแซมรถยนต์หนักเบาเราซ่อมได้นะครับเพราะว่าช่างเองทีมงานช่าง ยี่สิบถึงสามสิบ คนมีการ upskill นะครับพัฒนาฝีมืออย่างต่อเนื่องมีลิฟต์ยกรถกว่า สิบเอ็ด ลิฟต์ทีมงานช่างพร้อมนะครับหนักเบาเราซ่อมได้ครับเครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการแต่ว่าราคาย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า โอ อาร์ และตอนนี้เขาจะมีการเปิดช็อปนะฮะเป็นลักษณะคล้ายๆว่าเป็นอุปกรณ์ตกแต่งด้วยอย่างครบวงจรเลยครับ
ครับ
นอกจากนั้นเขาก็ยังมีการรับอัปเกรดรถของคุณนะครับเป็นการเพิ่มสมรรถนะเพิ่มความปลอดภัยแก่รถของคุณด้วยอุปกรณ์ที่ เรียกว่าระดับโลกเลยทั้งอุปกรณ์และก็อะไหล่ระดับโลกไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ทางด้านเอ่อ เอ อาร์ บี หรือว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ ที จี เอ็ม โชคนะครับ Profender น้ำมันเครื่องโททานแบตเตอรี่อเมรอนช่วงล่าง ที อาร์ ดับเบิลยู อยู่ที่อุบลสวิตนะครับหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับไปได้เลยครับ
ครับหลังจากที่ปิดให้บริการนะครับวันนี้เปิดแล้วนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ฝากแจ้งมานะเปิดปกติแล้วนะครับสำหรับอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับส่วนคุณฟังท่านใดนะครับอยากได้ลูกบอล
ครับ
Elite Fire นะครับไปป้องกันอัคคีภัยที่บ้านที่ออฟฟิศของคุณนะครับ แนะนำลูกบอล Elite Fire นะครับเป็นนวัตกรรมของคนไทยนะครับ ลูกบอลไม่ใหญ่มากนะครับใช้งานสะดวกสบายนะครับแค่โยนลูกบอล Elite Fire เข้าในกองเพลิงนะครับหรือว่าแขวนลูกบอล Elite Fire ไว้ในจุดเสี่ยงนะครับเมื่อลูกบอล Elite Fire เจอความร้อนเขาจะระเบิดตัวเองออกมานะครับสารเคมีที่อยู่ข้างในก็ระเบิดตู้มออกมานะครับดับไฟอย่างง่ายดายนะครับอยากได้ลูกบอล Elite Fire นะครับไปเป็นยาป้องกันอัคคีภัยที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับโทรศัพท์หาเราได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม แล้วก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ สี่ สองครับ
สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นนะครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้า เราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจนะครับอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีครับ
ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนี้นะครับทางโครงการก่อสร้างทางลอดต่างระดับนะครับแยกดงหัวพึ่งและก็แยกวนารมนะครับจะปิดถนนนะครับจะปิดแยกเพื่อทำการก่อสร้างเต็มที่นะครับเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัดนะครับแล้วก็เป็นการแก้ไขปัญหาการจราจรแออัดอยู่บริเวณแยกนะครับทางโครงการก็เลยทำแผนที่ทางเลี่ยงทางเบี่ยงให้คุณผู้ฟังนะครับเข้าไปศึกษานะครับอย่างมาจากที่อำนาจเจริญจะเข้าตัวเมืองนี้เลี้ยวซ้ายที่ใดนะครับไปที่ไหนมีป้ายนะครับมีแผนที่บอกชัดเจนทีเดียวนะครับเข้าไปถ่าย คิว อาร์ Code ที่ Facebook ของอาจารย์นพพรนะครับถ่ายเสร็จแผนที่ก็จะปรากฏขึ้นมาทันทีชัดเจนทีเดียวนะครับเข้าไปศึกษากันนะครับเพราะว่าตอนนี้โครงการก็กำลังมีการก่อสร้างอย่างเข้มงวดทีเดียวนะครับย้ำนะครับต้นเดือนพฤษภาคมนี้ก็จะมีการปิดแยกนะครับทั้งสองโครงการนี้นะครับจะใช้เวลาก่อสร้างประมาณสามปีนะครับถ้าหากก่อสร้างเสร็จจะเป็นทางลอดต่างระดับที่สวยงามที่สุดในภาคอีสานครับ
ครับอ่ะก็แนะนำไปนะครับต้นเดือนพฤษภาคมนี้ก็คือปิดแน่นอนนะครับเพื่อที่จะสร้างทางลอดต่างระดับท่านก็ต้องไปศึกษามิฉะนั้นแล้วก็จะเจอปัญหาเรียกว่ารถติดอย่างวินาศสันติโลครับกรมทางหลวงเองก็เป็น
ครับ